เอาเลยครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านได้เลยนะครับผมกับผมเอ้ยอยู่กับผมนาย ZILLABEAM กันเช่นเคยนะครับโอ้ย ไม่ได้กลับมา cast นานนะครับเกมเกมนี้นะครับหายไปอาทิตย์หนึ่งนะครับโอ้ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าติดปัญหาหลายอย่างครับไหนจะแบบเออตัวเองเป็นโควิดด้วยตัวเองแบบว่าเออต้องพาพ่อเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยอ่ะโอเคช่างมันแล้วกันนะครับให้เป็นเรื่องของอาทิตย์ที่แล้วเนาะอ่ะตอนนี้กลับมาแล้วนะครับจะมาลงคลิปเรื่อยๆนะครับอ่ะวันนี้นะครับจะมาเอ่อ จะมาจบโปรเจกต์แบบว่าเดือนกว่านะครับโปรเจกต์นี้นะแบบว่าจะมาทำสูตรนี้ด้วยนะครับแล้วก็มาเปิดสกอร์หา Battle Angel นะครับหรือว่า Monster ใหม่นั่นเองนะครับเออ Monster ใหม่นะครับมีตัวน่าสนใจหลายๆตัวมากนะครับจริงๆว่าตัวเดียวแต่ว่าอ่าเป็นธาตุหลายๆตัว หลายๆธาตุนะครับเออน่าน่าสนใจมากแล้วก็โมเดลน้องสวยมากนะครับอ่ะ อันนี้น่าจะเห็นเป็นปกคลิปแล้วแหละว่าผมจะทำอะไรนะครับเออก็จะมาฟิวชั่นนะครับน้องโทเทมนะครับเออ น้องโทเทมนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ฟิวชั่นตัวเดียวจบนะ ฟิวชั่นเอ่อ ทั้งหมดนะครับสิบเอ็ดตัวนะฮะเออสิบเอ็ดตัวแบบอิ่มๆไปเลยให้แบบว่า เอ่อเพราะว่ามันบวกกับที่ว่าผมเนี่ยกำลังจะปั้นน้อง โทเทมไฟนะครับหรือว่าน้องโนรานะครับเออ ก็ ขี้เกียจเปลืองเดวิมอนนะครับอ่ะผมก็เลยว่าเออเอาเดวิมอนเนี่ยไปให้ตัวอื่นเพราะว่าตัวอื่นยังจำเป็นต้องใช้เดวิมอนอยู่ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เป็นทางเลือกที่แบบว่าเออเราสามารถฟิล ตัวละครเอ่ออีกตัวหนึ่งก็คือน้องไลลี่เอาเอามากิน skill ได้นะครับผมก็เลยว่าเออเลือกวิธีนี้ดีกว่านะครับแต่ว่า ถามว่านานไหมนานมากนะครับเดือนกว่านะฮะเออ นะก็เพชรก็ล่อยหลอไปเลยนะครับเออจากเอ่อสองพันกว่าเพชรนะครับก็เหลือประมาณเนี้ย <laughs> นะฮะเออโอเคครับผม มาเดี๋ยวเปิดสกอร์กันเดี๋ยวพูดถึงกิจกรรมด้วยนะอ่ะ โอเคเดี๋ยว เรามาเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> ตัวที่ใช้อยู่เออจะกินตัวที่ใช้ละ อ่ามา มีประมาณนี้ประมาณนี้เออก็ เออห้าหมื่นนะครับฟิวห้าดาวนี่คือแบบว่ากินกินมานาเยอะมาก นะอ่ะโอเค เดี๋ยวไปดู reaction คนในกิลด์ด้วยว่าเอ้ยอะไรขนาดนั้น <laughs> เออนะอ่าเอ็มบ้าไป เฮ้ยไม่ใช่ อ่าวอดี้ฮิลนะครับแล้วก็เบอร์นาร์ด อ่าโอเคเดี๋ยวเอ่อมันน่าจะนานนิดนึงเลยครับผมตัดเอ้ยหรือว่าผม fast forward ไปเลยกันนะอ่าโอเคไปชึบ อ่าโอเคครับผมเสร็จแล้วนะครับโทเทมทั้งหมดสิบเอ็ดตัว <laughs> นะครับเออเอามาเรียกห้าดาวนะครับเออเอาห้าดาวมาเรียกห้าดาวเป็นไงล่ะสรุปแม่งกูได้โทเทมน้ำขึ้นมาโทเทมไฟขึ้นมาเรียบร้อยเลยนะ เออโอ้โห โอ้โห เออแล้วครับเอ่อคนในกิวนะยังไม่ตื่นหรือว่าทำงานอยู่อะไรเงี้ยอ่าโอเค มา แล้วก็เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับเออนะ สกอร์รวมทั้งหมดนะครับสกอร์รวมทั้งหมดนะครับมี legend นะครับสองใบนะครับแล้วก็แสงมืดอีกหกใบนะครับอ่าแล้วก็คัมภีร์คัมภีร์ธาตุนะครับ เอ่อธาตุน้ำสองธาตุไฟหนึ่งธาตุเอ่อธาตุลมหกนะครับแล้วก็สกอร์ส้มนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดใบ นะครับมาทีละสิบกันเลยดีกว่านะครับ Battle Angel ไป เราปลุกก่อน <laughs> เราปลุกก่อนเออได้ข่าวว่าธาตุธาตุไฟธาตุเอ่อธาตุธาตุน้ำเนี่ยมันดีมากใช่ไหม <coughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เออยังไม่มาสองละ อืมจะเกลือไม่ได้นะเฮ้ยเอ้ยมาแล้ว เออเซน้ำไป ห้าอ่ะ หกไป อ่ะ เจ็ดไปอ่ะไม่มี แปดไปอ่ะยังไม่มานะครับ เก้าไปละอ่ะ สิบโอเค เลทผ่าก็ ไม่ได้ดีนะครับ <laughs> สิบใบผ่าหนึ่ง นะ ผ่าสักสี่ได้ไหม เฮ้ยมาแล้วว่ะอันนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหไดแอดไฟนะครับ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปกินไดแอดแสงแล้วกัน กำลังจะปั้นไดแอดแสงกันเลยนะครับ แฟโร่มาพร้อมสับแบบว่า ไอ้นี่มาเลยฟิวชั่นเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาเวกให้เลยเออพร้อมใช้งานแต่ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี พญางูอ่าฉลามเขี้ยวอะไรเนี่ยฉลามลม รุ่นหมาป่า โอเค อ่ะเลดพาหนึ่งใบนะครับไม่ไม่โคตรไม่ไม่จะดีเลย <laughs> ไม่ได้ดีกันเลย เออหนึ่ง สองไปพาหน่อยเฮ้ย พาหน่อยพี่พาหน่อย ยังไม่มา เออห้าละ อืม อืมคูโก้โหเอาเวกมาทำไมเนี่ย <laughs> เฮ้ยมาแล้ว โอ้โหนินน้ำนะครับยังไม่ใช่ว่ะเออ คนที่ใช่ของเรายังไม่มานะ เฮ้ยมาหน่อยเฮ้ย Battle Angel เฮ้ยเดี๋ยวเราเคลียร์สกอร์เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เข็มปีเลยนะครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเรามาแนะนำเอ่อกิจกรรมก่อนพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวแบบว่าอันนี้ไง <laughs> เดี๋ยวแบบว่าเอ่อ ให้มันแบบว่าชาร์จพลังนิดหนึ่งนะครับเอออ่ะกิจกรรมนะครับอาจจะมีช่องอื่นรีวิวแล้วแหละเออเพราะว่าผมมาช้าเป็นนิดนึงไม่ใช่นิดนึงแกยาวเลยฉลองครบรอบ สามพัน วันนะครับสุดพิเศษนะฮะเออก็ประมาณนี้นะครับทำแต้ม เอ่อใช้พลังงานหนึ่งหน่วยนะครับ ได้เอ่อใช้มาหนึ่งแต้มนะครับก็ได้เอ่อแต้มตรงนี้ห้าร้อยนะครับสูงสุดถึงห้าร้อยนะเออได้ใช้เออใช้จี้เหลืองเนี่ยก็ได้หนึ่งแต้มเลยครับเออใช้แล้วก็ได้รับคริสตัลร้อยเม็ดนะครับก็ได้ห้าสิบแต้มนะครับหรือว่าใช้คริสตัลร้อยเม็ดก็ได้ร้อยแต้มอีกเช่นกันครับผมอ่ะของรางวัลรองลงมาก็เป็นไอ้นี่นะครับอ่ะเมื่อแต่ละวันเนี่ยก็จะถ้าได้ห้า ห้าร้อยแต้มขึ้นห้าร้อยแต้มเนี่ยก็จะได้เป็น energy นะครับแล้วก็เป็นเอ่อมานานะครับเท่าไหร่วะ <laughs> มองไม่เห็นเรเลียบังไปอ่ะโอเคแล้วก็กิจกรรมอันนี้นะครับก็มีเอ่อเศษสกอร์เอ่อ Transcendent นะครับตอนนี้ใครแบบว่าเก็บ Transcendent ใกล้ครบแล้วก็กิจกรรมนี้ก็ช่วยครบเร็วขึ้นนะครับแล้วก็คูปองคูปองนี้เดี๋ยวแลกอะไรเดี๋ยวมาบอกกันนะครับอ่ะแล้วก็มีเศษสกอร์เอ้ยไม่ใช่สกอร์เอ่อสกอร์ส้มนะครับแล้วก็เอ่อหินโบเอ่อมันเรียกว่าอะไรนะไอเหรียญโบราณนะครับเออแล้วก็คัมภีร์ธาตุนะครับอย่างละใบนะครับแล้วก็เอ่อ <coughs> เอ่อ เพชรเพชรแดงนะครับลืมหมดแล้วบ้าจริงอ่าแล้วก็หินรีนะครับอ่าแล้วก็เศษสกอร์นะครับแล้วก็เดวิมอนนะครับ เจ็ดพัน แต้มอ่ะเดวิมอนแล้วก็เหรียญโบราณเช่นกันแล้วก็อีก แปดพัน แต้มนั่นคือคูปองนะครับแล้วก็หมื่นแต้มเนี่ยเศษสกอร์ทางเซเดนยี่สิบนะครับเออแล้วก็แต้มที่เหลือนะครับถ้าแลกพวกนี้ครบเสร็จแล้วเนี่ยก็แต้มที่เหลือเราแลกตรงนี้ได้นะครับอ่ะมาแลกอ่าสกอร์ส้มนะครับเออก็ดีนะจะได้ไปเกลือต่อ <laughs> แล้วก็อ่ะกิจกรรมแน่นอนว่ากิจกรรมนี้มันจะมาพร้อมตัวใหม่อยู่แล้วนะครับเออก็คือกิจกรรมสิบแถมหนึ่งนะครับเดี๋ยวมากดทีเดียวแล้วกันนะเปิดอันนี้ครบก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็กิจกรรมอันนี้กิจกรรมของขวัญหกสัปดาห์ผมพูดไปแล้วเนาะเออนะครับพูดไปแล้วพูดไปแล้วอ่ะโอเคเสร็จแล้วนะครับมามาเปิดกันต่อนะครับเดี๋ยวขอสูตรพี่แซนนิดนึงเรียกเรียกห้าดาวเรียกห้าดาว <laughs> วนไปวนไปเออแบบนี้แบบนี้แบบนี้ขออนุญาตขออนุญาตนะครับพี่แซน <laughs> อ่าโอเคมาสิบใบมายังเฮ้ยผ่าเลยว่ะฟึบอือหือเดทไนท์อัศวินหนึ่งความตุยมิโนทอรอสมนุษย์หมาป่านะครับมนุษย์หมาป่าอีกแล้วเอลฟ์เรนเจอร์ธาตุขั้นสูงหรือว่าหอมลมอ่ะมันไม่นะเอ้ยมันไม่มันไม่ลมโอ้ยมาหน่อยเฮ้ยมาหน่อยเฮ้ยเงียบกริบครับผมมาผ่าเดียว <laughs> ไอ้บ้ามาผ่าเดียวไม่ได้นะเฮ้ย <coughs> อ่าสวินเพนกวินอเมซอนนะครับฟาโรหรือว่านักรบพูดอะไรมันอ๋อว่าอะไรมีดองมีดาวน้องเอลเลียนี่เองมัจจุราชเฮ้ยมึงจะเกลือจริงเหรอวะ <laughs> จะเกลือจริงเหรอบอกว่ากดเลทไอ้ Battle Angel เนี่ยมันมันเกลือมากอ่าเมโนทารอสโอเคครับผมเงียบกริบชิ้นเคยนะครับหกสิบใบไป อืมผ่าแรกก็มาตัวเล็กตัวน้อยมาเชียว หอมไฟ เต๋า ควายอีกแล้ว <laughs> ได้ห้าใบแล้วไม่ผ่าจริงเหรอ คอย คอยเจ็ดแล้วเฮ้ยมา มาเปล่า จากว่ะจาก น้ำนะครับ อ่ะแม่มด โอเคครับผม <sighs> ผ่าเดียวพระเจ้า มาครับอืมนักพดเต่า ยังไม่มาอีกโอ้ย โอ้ย พญางู ตักตาคาหัวโอ้โหยังไม่มาโอ้ยอะไรนี่ อะไรครับนี่ เฮ้ยมาแล้วใช่เปล่าโอ้โหมาทั้งจักรมาทั้งบูมไอ้บ้า <laughs> มาครบเลยนะมาทั้งจักรมาทั้งบูมอือหือ อ่ะสี่สิบใบครับผม เฮ้ยมาหน่อยเฮ้ยอย่าใจร้ายกับเราขนาดนั้น อย่าใจร้ายกับเราขนาดนั้นให้ให้เรามีตัวเล่นบ้าง อ่ะอเมสเอ้ยแม่มดสองคาถานะ เกาะผีสิง เอลฟ์เรนเจอร์ อืมท่าขั้นสูง แมว แว่ไม่ได้นะเฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้แล้วปะ อุ้ย อะไรขนาดนั้นล่ะเพ่ สิบดาวเออสิบดาวไอ้บ้าที่มันอาจจะออกสายมืดก็ได้ถ้าออกสายมืดเราให้อภัยได้นะอย่างเวโรนิก้าเนี่ยเออเวโรนิก้าบอกว่าตัวเถื่อนมากเลยนะ ฮาร์ดครับผม อัศวินเพนกวิน เออลุง โอ้ย เออ คือจะบอกว่าที่หายหน้าหายตาไปเนี่ยก็คือ เอ่ออีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือไมค์มันมีน้องน้องมาบอกว่าไมค์ผมเบาใช่ไหมผมก็ลองเออลองแก้ดูนะครับเอออันนี้ก็ลองแก้แล้วนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ที่แนะนำมานะครับเออแล้วก็ขอบคุณเอ่อพี่ เอ่อพี่อูทูนูบด้วยนะครับเมน <laughs> โอ้ดีใจปลื้มปิติตอนนั้นน่ะเออ แทบจะแบบน้ำตาหลุยอ่ะ มัจจุราชสนามพิฆาตอีกแล้ว อ๋อยเอลฟ์เรนเจอร์ แฟรี่น้ำ แฟรงเกนสไตน์ อ่ะอเมซอน เฮ้ยถามจริง <laughs> ถามจริงเหรอ ถามจริงเฮ้ย สิบดาวไปดิ <laughs> ไว้สิบวันสุดท้ายนะครับ ไม่มาก็ให้มันรู้ไป ให้มันรู้ว่าเราเกลือ <laughs> ว่าบอเฮ้ยมาแล้ว อืม โจกไฟไปหนึ่ง โอ้ยทำไมเขากดแบบสิบครั้งแล้วก็ได้แบบห้าดาวสองตัวอะไรเงี้ย เวอร์ไปปะเออ แล้วไม่มีเหตุการณ์อะไรเวอร์ๆกันบ้างวะ เออ หาปีน้ำไป โอเค ก็เค็มไปนะครับ ร้อยสิบ ร้อยสิบเจ็ดใบปะเออ ก็เค็มไปนะ อ่า โอเค สกอร์ธาตุนะครับ มา <coughs> ธาตุอะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ย มาไอ้ประเทศเจ้าเนี่ย <laughs> โอเค ไม่บ้าเลย <laughs> บ้าบอสิ้นดี เออ เงียบเก็บนะครับ อ่ะ สกอร์ธาตุลมนะครับ คิงลมก็ได้มา กูกดเลทจริง <laughs> กดเลทมันยิ่งเกลือ ฮัลโหล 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 ผมมีห้าดาวอยู่ไหมครับ ฮัลโหล มนุษย์หมาป่า อ่า เงียบ จิบ เลยมึง อ่ะ Legendary นะครับ จะไม่ดูถูกว่านายเป็นสกอร์สี่ดาวนะครับ ถ้านายให้สกอร์ห้าดาว เราจะเปลี่ยนคำพูดทันทีนะครับ อืม <laughs> ไป ไอ้โหลดด้วยอะ โหลดปีกให้กู <laughs> โหลดปีกให้กูทำไมเนี่ย <laughs> โอ้ โอเค ซ้ำหนึ่ง <laughs> ซ้ำแล้วหนึ่งนะครับ อืม ซ้ำแล้วหนึ่งทีนะฮะ ก็ เออ ขออนุญาตไล่ปีกนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้นั่นพอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะ พอป่าวะ เอาขาดไอ้นี่นะครับ เดี๋ยว เอ่อ ผมขอตัดแป๊บนึงนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยว เพื่อไม่การเสียเวลานะ ตัดไปเลยแล้วกันนะครับ ไป มาแล้วนะครับ ก็ เอ่อกำลัง เมื่อกี้แบบว่าฟาร์มไปเนี่ย กำลังไต่ตองอยู่นะครับว่า เรา จะเอาปีกหรือเรา จะเอาสกอร์แสงมืดนะครับ สามร้อยเนี่ยได้ เอ่อ ได้ทั้งหมด เอ่อ สามใบนะครับ ก็ แต่ว่ามอนผมน้อยนะครับ เออ มอนผมน้อย แต่ว่า แต่ว่านะ มันมาขนาดนี้แล้วอะ <laughs> มันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ เราก็ต้องไปทางนี้อะไรใส่ นะ ครับผม แสงมืด เอ่อ แสงมืดทั้งหมดเท่าไหร่วะ แสงมืดเก้าใบนะครับ เออ มาคัมภีร์ Legendary รอบสุดท้ายนะครับ ไป ไปตัวก่อน เออเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะครับ อืม ขอ เอ่อ ขออีกสูตรแล้วกันสูตร เอ่อ ย้ายแนว <laughs> ของแอดกล้องนะครับ นี่ให้เครดิตตลอด <laughs> บ้าบอ อ่า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ มา แสงมืดนะผม ไอ ดี ผมเนี่ยไม่เคยแตกแสงมืดเลยนะครับ ก็ขอให้ได้นะครับ แสงมืด ไป กูขอผ่านนี่ก็ยังดีอ่ะ โอ้ย มันจะปวดรวดร้าวอ่ะ อืม โอ้ยผ่าหน่อยเฮ้อะ อ่า สี่ใบ โอ้ย สามใบละ มาหน่อย มาหน่อย เฮ้ย คนอื่นก็ได้ ทำไมกูไม่ได้บ้าง ไม่นะ โอ้ย หนึ่งใบสุดท้ายครับผม เฮ้ย ทำใจแล้วก็เปิดไป อืม <laughs> ไม่มีเลย คำว่าพงคำว่าผ่านะไม่มีให้ฉันเลย โอเค อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เกลือกันไปแล้วกัน ก็ถ้าใครกำลังเปิดสกอร์อยู่ช่วงนี้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนตัวใหม่กันนะครับผมได้กันทั่วหน้าเลยนะครับ อ่าโอเค อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าน่าจะรู้หมดแล้วแหละ เออเห็น เอ่อ ตรงมุมล่างขวาหรือเปล่า เอ่อ ไม่ใช่ล่างหรอก มันอยู่ตรงกลางๆนะครับ เยื้องๆหน่อย อ่ะ ตรงนี้นะครับ ตรงเอเรียตรงนี้นะครับ ด้านล่าง เอส ดับเบิลยู ซี อ่ะ อ่า นั่นแหละ นะครับ ตรงนี้นะครับ มากดรับได้นะครับ ตรงนี้กดรับรางวัลนะ อ่ะ ตรงนี้นะครับจะมีสกอร์ส้มทั้งหมด สามสิบ ใบนะครับ แล้วก็มีเอ่อมานาอีก เอ่อ ไม่รู้เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ นะครับ เออ ห้า ห้าหมื่นมั้ง ห้าแสนมั้ง เออ ประมาณนั้นนะครับ อ่า มารีบกดกันนะครับ เออ เพราะว่ามันหมดถึง เก้า กรกฎาคมนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาเอามากดกันนะครับ แล้วก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันนะครับ เออ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรายังมีก๊อกอีกนิดนึงนะครับ ก๊อกสอง นะ ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนะครับ อืม มา สิบเอ็ด ใบนะครับ ความเชื่อ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวรับก่อน รับก่อน <laughs> เดี๋ยวเพิ่งความเชื่อ อ่ะ ความเชื่อตรงนี้นะครับ ฮึบฮึบ มาหน่อยลูก มาหน่อย มาหน่อย อ่า สมมติเฉพาะกิจนะครับ สิบใบ ไป <coughs> เฮ้ย ผ่านเลยปะ มาเลยปะ อ้าว เฉีย เดอะแอด <laughs> ฮึบฮึบไว้ มาหน่อย ตัวใหม่ก็ยังดี ตัวใหม่ก็ยังดีนะ โอ้ย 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 เรียบร้อย อ่ะ เหลืออีกใบสุดท้ายนะครับ เอาไปท้ายไป เงียบกริบนะครับ โอเค ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้จริงละ ไม่มีอะไรครับ หมดก๊อกสองละ อ่ะ โอเค ก็คลิปหน้าเจอกันนะครับ น่าจะเป็น เอ่อ ถ้าได้ตัวใหม่ก็มารีวิวแหละ ก็คือแบบว่าอยากเอามาเล่นก่อนนะครับ ไม่อยากจะรีวิว skill คร่าวๆ เพราะว่าช่องอื่นทำกันหมดแล้วนะครับ เออ ก็เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเป็นอะไรกันก็อย่าลืมติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม อ่า แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ติชมเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย